สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ในย่านพระนครบริเวณของถนนพระสุเมรุและก็ถนนพระอาทิตย์นะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศความคืบหน้าล่าสุดของการปรับปรุงทางเท้าของใหม่บนถนนในจุดนี้ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศความคืบหน้าของโครงการปรับปรุงทางเท้าในจุดนี้ และต้องบอกกันนะครับว่ามีการปูทางเท้าไปได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วทันใจพอสมควรเลยครับ ส่วนตอนนี้จะมีความสวยงามขนาดไหน และข้อมูลรายละเอียดจะมีอะไรบ้าง ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมถนนพระอาทิตย์ ด้านบนจุดนี้จะเป็นที่ตั้งของสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า จากจุดนี้ถัดขึ้นไปก็จะพบกับจุดเชื่อมต่อระหว่างถนนพระอาทิตย์กับถนนเจ้าฟ้า ซึ่งจุดนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการปรับปรุงทางเท้าบนถนนพระอาทิตย์ จะเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าจุดนี้เลยครับ ยาวไปจนถึงในส่วนของแยกบางลำพู ก็คือตามแนวเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ โดยตั้งแต่จุดที่ผมอยู่จุดนี้นะครับ ด้านใต้ของสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ยาวไปถึงป้อมพระสุเมรุ จุดนี้จะเป็นถนนพระอาทิตย์ และตั้งแต่ป้อมพระสุเมรุยาวไปถึงแยกบางลำพู จุดนี้จะเป็นฝั่งของถนนพระสุเมรุครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็เป็นทางเท้าของใหม่ที่เพิ่งมีการปูไปเมื่อไม่นานมานี้ครับ ซึ่งก็จะปูแค่ฝั่งเดียวนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูก็จะอยู่ด้านซ้ายมือจุดนี้ ฝั่งเดียวกับท่าเรือพระอาทิตย์ ฝั่งเดียวกับป้อมพระสุเมรุ ส่วนฝั่งตรงข้ามกันตอนนี้ก็ยังไม่มีการปูทางเท้าของใหม่นะครับ ช่วงนี้ใครที่ต้องเดินบนทางเท้าริมถนนพระอาทิตย์ในจุดนี้ ต้องลากกระเป๋าเดินบริเวณทางเท้าในจุดนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่นะครับ บางจุดก็ยังปูทางเท้าไม่เสร็จ บางจุดก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆมาวางอยู่บนทางเท้าเห็นก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ข้อมูลในป้ายประกาศที่ติดเอาไว้ริมถนนในจุดนี้นะครับ ประกาศจากสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร โครงการดำเนินการจัดซ่อมทางเท้า ถนนพระสุเมรุและถนนพระอาทิตย์ ช่วงจากแยกบางลำพูถึงถนนเจ้าฟ้าพื้นที่เขตพระนคร เริ่มสัญญานะครับในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ้นสุดสัญญาวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะเวลาดำเนินการก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน งบประมาณในการปรับปรุงทั้งสิ้น สิบล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท ดำเนินการโดยบริษัทวิวัฒน์พลเอนจิเนียริ่งจำกัดครับ ช่วงแดดเดินถ่ายคลิป เท่าแดดสังเกตดูทางเท้าฝั่งของถนนพระอาทิตย์จุดนี้ก็ค่อนข้างจะแคบพอสมควรเลยครับ ส่วนทางเท้าของถนนพระสุเมรุที่อยู่บริเวณแยกบางลำพู ทางเท้าในจุดนั้นก็จะมีความกว้างมากกว่าทางฝั่งของถนนพระอาทิตย์ แต่ถ้าพูดถึงความคืบหน้าล่าสุดในตอนนี้ ทางฝั่งของถนนพระอาทิตย์จุดนี้ก็มีการปูทางเท้าไปได้ก็เกือบจะครึ่งทางแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามจุดนี้ก็จะมีร้านค้าค่อนข้างที่จะเยอะ นักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะครับ ตอนที่ผมมาถ่ายคลิปในบริเวณนี้ เท่าที่แอดจำได้ซอยฝั่งตรงข้ามจุดนี้ก็จะสามารถไปออกทางฝั่งของถนนจักรพงษ์ข้ามถนนไปทางฝั่งของถนนข้าวสารก็ได้ครับ ส่วนเลยจากจุดที่ผมยืนอยู่จุดนี้ถัดขึ้นมา จุดนี้ก็ยังไม่มีการปูทางเท้าของใหม่นะครับ แต่ว่าก็จะมีการเทคอนกรีตรองเอาไว้ที่ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถัดจากจุดนี้ไปก็จะเป็นในส่วนของทางเข้าสู่ท่าเรือพระอาทิตย์ ส่วนถัดไปบริเวณโค้งด้านหน้า จุดนั้นเองก็จะเป็นในส่วนของป้อมพระสุเมรุ เป็นสวนสันติชัยปราการนะครับ ตอนนี้แอดเดินมาถึงด้านหน้าของสวนสันติชัยปราการแล้วครับ ถัดไปก็จะเป็นป้อมพระสุเมรุ พอเลี้ยวโค้งด้านหน้าจุดนี้ไปก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของถนนพระสุเมรุแล้วครับ สำหรับป้อมพระสุเมรุในจุดนี้ก็เป็นป้อมปราการที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ในสมัยนั้นได้มีการสร้างป้อมปราการทั้งหมด สิบสี่ แห่งเพื่อป้องกันพระนคร แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปป้อมปราการก็หมดความจำเป็นจึงถูกรื้อถอนออกไป โดยป้อมพระสุเมรุด้านหน้าในจุดนี้ก็เป็นหนึ่งในสองป้อมที่ยังคงหลงเหลืออยู่ อีกหนึ่งป้อมก็จะเป็นป้อมมหาการที่อยู่บริเวณตรงสะพานผ่านฟ้าลีลาศนั่นแหละครับ โดยที่ป้อมแห่งนี้ก็จะมีความสูงอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า เมตร ความยาวจะอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตร สร้างเมื่อปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบหก และก็มีการบูรณะนะครับที่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ นี่ก็เป็นตำแหน่งที่ตั้งของป้อมพระสุเมรุครับ อยู่ติดกับสวนสันติชัยปราการที่เป็นสวนสาธารณะระดับชุมชน เป็นสวนสาธารณะที่มีพื้นที่ประมาณ แปด ไร่เศษ โดยสวนสันติชัยปราการในจุดนี้ก็ได้เปิดตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ผ่านมาแล้วครับ ช่วงแดดมาเดินเก็บภาพบรรยากาศการปรับปรุงทางเท้าริมถนนในจุดนี้ ก็มีโอกาสเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศด้านในจุดนี้เช่นกันครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสวนสาธารณะที่วิวดีมากเลยนะครับ จะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา มองไปทางด้านขวาก็เห็นกับสะพานพระรามแปด มองไปทางด้านซ้ายเห็นกับสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า เรียกได้ว่าเป็นสวนสาธารณะที่วิวดีมากเลยครับ ส่วนคนที่มาใช้งานในสวนตอนที่ผมมาถ่ายคลิปอยู่ แอดคิดว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ ยังไงตอนนี้เราออกมาชมบรรยากาศการปรับปรุงทางเท้ากันต่อเลยครับ ฝั่งตรงข้ามจุดนี้ก็อยู่ระหว่างการปูทางเท้าพอดีเลยครับ จุดนี้ก็จะเป็นพิพิธบางลำพู ถัดไปไม่ไกลมากก็จะพบกับแยกบางลำพูแล้วครับ ก็ติดตามกันไปนะครับสำหรับการปรับปรุงทางเท้าทั้งฝั่งของถนนพระอาทิตย์และก็ฝั่งของถนนพระสุเมรุในจุดนี้ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่แอดมีโอกาสเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศการปรับปรุงทางเท้าในบริเวณนี้ ยังไงถ้าแอดเองมีโอกาสมาที่ย่านนี้ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งแน่นอนครับในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับสำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ